ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาวบิ๊กไบค์ชาว biker นะครับ วันนี้วันอังคารที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ ก็จวนจะถึงงานมหกรรมบูรพาไบค์วีคประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือบูรพาพัทยาไบค์วีคครั้งที่ สิบเจ็ด นะครับในธีม Flower Power นะครับและผมก็มานั่งอยู่กับสมาชิกของกลุ่มบูรพาด้วยกันหลายท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำตัวให้เพื่อนๆได้รู้จักเพื่อนๆกลุ่มบูรพาท่านแรกนะครับหม่อมต๊อดนะครับช่วยแนะนำตัวให้เพื่อนๆหน่อยครับสวัสดีครับหม่อมต๊อด
หม่อมต๊อดโป้งบูรพานะครับ ยินดีที่ได้รู้จักพี่น้องทุกท่านครับ
ครับและท่านต่อไปด้านหลังครับ
ครับผมจ่าเต้สัตหีบครับ
และอีกหนึ่งท่านครับ
ผมก๊อฟบูรพาครับผม
นี่ก็เป็นสามสมาชิกถาวรของกลุ่มบูรพาและก็สมาชิกใหม่อีกหนึ่งท่านนะครับ ก็มีดีกรีเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ใช่ไหมฮะหรือด็อกเตอร์นะครับช่วยแนะนำตัวให้เพื่อนๆเรารู้จักด้วยครับ
ครับเพื่อนๆเรียกผมด็อกเตอร์บูรพาครับผม
ครับผมเป็นสมาชิกใหม่
เป็นสมาชิกใหม่ครับ
เพิ่งรับมอบต้อนรับสมาชิกใหม่เมื่อเร็วนี้
ครับถูกต้องครับครับครับ
สถานที่
ครับผมครับ
ครับนี่แหละครับที่เพื่อนๆสมาชิกกลุ่มบูรพานะครับทั้งกลุ่มบูรพาด้วยกันก็ได้ร่วมกันสร้างสรรค์งานดีๆตลอดปีนะครับปีนี้ก็ปีที่ สิบเจ็ด นะครับก็วันนี้ความพร้อมของงานบูรพาถึงไหนแล้วครับ
เอ่อความพร้อมตอนนี้ผ่านไปได้ถึงเอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ แต่ว่างานตอนนี้ที่เริ่มเริ่มตอนนี้คือเราดำเนินการไปตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมสำหรับวันที่ สิบสาม คือวันศุกร์เพื่อจะให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ช่วงนี้เราก็ต้องเอ่อขอแสดงความเสียใจนิดนึงกับจุมินบูรพาซึ่งเป็นประธานเป็นประธานของกลุ่มเรา เรามีความรู้สึกและขอแสดงความความเสียใจตรงนี้ด้วยพวกเรารู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งกับการจากไปของแม่ของคุณแม่ของจุมินบูรพาพวกเราบุคคลอันเป็นที่รักของพวกเราแล้วส่วนผมก็แสดงความความเสียใจอย่างยิ่งที่ไม่มีโอกาสได้ไปงานของแม่งานงานศพของแม่จุมินเนื่องจากติดภารกิจตรงนี้ได้รับหน้าที่จากจุมินว่าให้เป็นตัวแทนดูแลตรงนี้ก็รู้สึกเสียใจอย่างยิ่งแต่เรื่องงานบูรพานี้ก็มีการดำเนินกันต่อไปฮะไม่ไม่มีผิดเป้าหมายอะไรทั้งสิ้นยังดำเนินการต่อไปจนครบวาระของมันครับ
ครับนี่แหละครับเพื่อนๆนะครับในนามของสมาชิกกลุ่มนะครับที่ประธานกลุ่มหรือจุมินบูรพานะครับได้สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักนะครับนั่นก็คือคุณแม่นะครับบุพการีของท่านนะครับก็ทำพิธีทางศาสนาอิสลามไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับที่สุสานสุเหร่าหนองจอกนะครับตอนนี้จุมินก็ไม่สามารถที่จะเดินทางมาจัดสรรความเรียบร้อยภายในงานได้นะครับนี่แหละครับความรักอันยิ่งใหญ่นะครับที่บุตรชายมอบให้แม่ในวาระสุดท้าย
ในส่วนของการกางเต็นท์นี้นะครับก็สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ มาก็อยากจะเรียนเชิญ คนที่จองบูธอะไรนี้ก็เริ่มเข้ามา จัดบูธจัดอะไรได้เลยนะครับ ครับผม
ส่วนของผมนะครับผมก็เรื่องการจราจรนะครับผม ก็มีการเตรียมพร้อมนิดหน่อยนะครับผมว่าคาดว่าจะไม่น่าจะติดอะไรมากมายนะครับ
ครับและน้องใหม่ของบูรพานะครับปีนี้รับหน้าที่หนักทั้งงานประชาสัมพันธ์และงานหลายๆส่วนนะครับก็ในส่วนของท่านดรน้องดรเตรียมงานถึงไหนแล้วครับ
จริงๆแล้วงานผมก็น่าจะเสร็จสิ้นไปเกือบหมดแล้วนะครับคือเรื่องของการ ประสานงานนะครับเรื่องของการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆก็จะมีบ้างก็คือในช่วงของวันงานนี้นะครับเมื่อหน่วยงานต่างๆเข้ามาในพื้นที่นะครับก็มีการประสานงานเพื่อที่จะทำให้เป็นการประสานเพื่อให้งานนี้มันมีความสมบูรณ์ขึ้นแล้วก็เท้าความไปถึงในปีหน้าด้วยนะครับในโอกาสที่จะได้มีโอกาสได้ร่วมไม้ร่วมมือกัน กับกับกับหน่วยงานเพิ่มเติมอื่นๆทำให้งานในปีนี้กับปีหน้าเนี่ยเกิดความเข้าใจในกระบวนการในการจัดการในอนาคตนะครับเชื่อว่าเชื่อว่าปีนี้ก็มีความสมบูรณ์แต่ว่า ปีต่อๆไปก็ต้องมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นกับ ทีมงานของบูรพาแล้วก็เพื่อนๆจากบิ๊กไว้นะครับบิ๊กไว้ที่มาร่วมกันแล้วก็หน่วยงานต้องขอบคุณหน่วยงานต่างๆนะครับที่เขาเข้าไปประสานงานแล้วก็ได้รับความ ไว้ไว้วางใจกับความรู้สึกของของการเกิดงานในครั้งนี้นะให้ความร่วมมือเป็นอย่างยิ่งต้องขอกราบขอบคุณนะครับกับหน่วยงาน ทั้งหมดนะครับที่ที่ที่ได้ไปประสานมาทั้งหมดครับขอบคุณครับ
ครับแล้วก็ขออีกหนึ่งคำถามนะครับสมาชิกบูรพา ถาวรนะฮะก็เหมือนกับเราได้กลับมาบ้านหลังเก่าของบูรพานะครับในบรรยากาศบ้านหลังเก่าๆรู้สึกไงบ้างครับเชิญชวนเพื่อนๆเลย
บรรยากาศที่นี่ก็ความรู้สึกเก่าๆเพื่อนๆคงรับรู้ถึงความรู้สึกเก่าตรงนี้ว่าตรงเนี้ยมันสุดยอด แต่ปีที่แล้วเราได้ไปที่ซินเวอร์เล็กมันสุดยอดยิ่งกว่าแต่ด้วยสถานที่และ อะไรก็แล้วแต่โดยรวมเราเราไม่สามารถที่จะไปอยู่ตรงนั้นได้อีกเราจึงต้องย้ายกลับมาที่เก่าแต่ตรงที่เก่าเนี่ย บรรยากาศเหมือนเดิมคงเดิมทุกอย่าง ความสนุกความมันทุกอย่างเหมือนเดิมเพื่อนๆมากันนะครับ เราจะรู้ว่าความมันมันอยู่ตรงนี้ ครับผม
ครับนี่แหละครับความพร้อมของพวกเรา biker นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งบูรพา เอ็ม ซี และหลายๆกลุ่มด้วยกันนะครับที่จะมาร่วมกันสร้างสรรค์งานมหกรรมที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียนเรามาพบกันนะครับในวันจริงวันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ นะครับและวันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ณสถานที่แห่งนี้นะครับ สนามกีฬาในร่มชัยพฤกษ์พัทยาใต้แล้วพบกันนะครับโอเคนะ
ครับเจอกันสิบสี่ สิบห้า